เมื่อคืนพลเอกประยุทธ์ก็เพิ่งจะพูดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเรื่องของการเอาจริงเอาจังกับการตรวจสอบการคอร์รัปชัน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้พูดจริงจังนะไม่ได้พูดจริงจังคือปกติเวลาทหารเข้ามายึดอำนาจก็ต้องมีเหตุผล1 2 3 4 5แล้ว1ใน5เนี่ยก็คือต้องมีการรัฐบาลที่ผ่านมามีการทุจริตคอร์รัปชันการ บุฟเฟ่ cabinet อะไรเงี้ย แต่ว่าในเหตุผลของการยึดอำนาจคราวนี้เนี่ยพูดเบาๆมากเลย
ค่ะ
เรื่องของการทุจริตแต่เมื่อคืนนี้ก็พูดชัดขึ้นว่าจะไล่บี้ตรวจสอบ นะฮะ
ครับ
ประเทศไทยเราจะปราศจากทุจริตหรือเปล่า
มันจะทำได้ไหม
ไปเคลียร์ของเก่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็ต้องมาปูทางกันใหม่แล้วค่ะสำหรับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันที่อยู่ในแวดวงทั้งการเมืองทั้งข้าราชการหลายๆแวดวง
เมื่อคืนพลเอกประยุทธ์พูดชัดถึงขนาดบอกว่าอย่ามาวิ่งเต้นกับคสช.อย่ามาวิ่งเต้นว่าให้ช่วยนั่นให้ช่วยนี่
ค่ะ
นะฮะถ้าสงสัยอย่างไรนะให้มาถามกับปากของผม
อ๋อ
หรือกลไกของคสช.ที่สามารถที่จะสอบถามได้
ค่ะ
ครับ
นะอย่ามาบอกว่าเอ๊ะมีโครงการนี้มีโครงการน้ำ300,000 ล้านจะลงไปตรงนี้ตรงนี้จะทำอย่างนี้
ค่ะ
เราจะขอพิเศษได้ไหม อย่างนี้ไม่ต้องมาวิ่งไม่มี
ไม่มี
อืมชัดเจน
ถ้าสงสัยประการใดให้มาถามผม
ค่ะ
นะ